นะสำหรับแมตช์กระชับมิตรในรอบนี้เซิร์ฟเวอร์หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าห้องสิบนะฮะ ก็พูดไปเมื่อกี้นะว่าเออเปลี่ยน pass เป็นอะไรดีเอา pass อะไรดีแล้วกันนะรอบนี้ รอบนี้นะฮะ password ในรอบนี้ pass เอา pass อะไรดีวะ เอาอะไรดีเนี่ยแหละ pass อะไรดี เออ ขอแสดงความเสียใจกับคนที่ไม่ทันด้วยนะฮะ เฮ้ยข้าวมันไก่มาว่ะข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ โอ้โอ้โอ้ ข้าวมันไก่อะไรมีอะไรจะบอกจีบอกว่านายกากมากจีบอกจีอยากโดนจีอยากได้อยากโดน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใครพูด
มามาเรามาช่วยกันดีกว่า เซิร์ฟหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าห้องสิบนะฮะเซิร์ฟหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าห้องสิบมา รอบนี้ขอให้อยู่คนละทีมรับรองว่า แน่นอน รับรองว่าอย่างแน่นอน
พี่ไบร์ท ยังมีใครมีโค้ดขายอยู่มั่งอยากได้คิดลายไทยอ่ะสักเดือนหนึ่ง
โอ้ยมันไม่มีนะพี่ เซิร์ฟหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าห้องสิบนะเอ้ยกัปตันไม่กดใช่ไหมไม่กดโดนบินนะเว้ย ติ๊ดติ๊ดอ๋อมันกดแล้วเว้ยมา ฟึบเฮ้ยบ้าจริงเหมือนเห็นแวบๆว่าจีอยู่น้ำเงิน เฮ้ยไม่ใช่เหมือนเห็นแวบๆว่าจีอยู่แดง
เอ้ย
เฮ้ย
มีลุ้นมีลุ้น
กดแท็บดูนั่นไงจีอยู่แดงผมนี่เซ็งเป็ดเลยเป็นเหล่าฮาเดสแทนแล้วกัน
Hello
ฝากด้วยนะข้าวมันไก่ แอะ ฝากด้วยข้าวมันไก่ โอ้โหจีจีปรับเป็นฟันในเลย เสียงแชร์เทคยิงปุ้งปังปุ้งปัง โอ้ยง้อง้อ โอ้โอไปยิงข้าวมันไก่ทำไมอ่ะโอ้โห
เออ
อุตส่าห์ไปถึงเกิดแล้วน่ะ โอ้ข้าวมันไก่วิ่งไปใหม่วิ่งไปใหม่ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ต้องก้าวยาวๆเดี๋ยวเราจะช่วยปาควันในบ้านให้ อ้า เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตอนนี้ทางผู้เข้าแข่งขันวิ่งมาประจันหน้ากันที่ด้านหน้าของรังศัตรูกันแล้วนะฮะ เอาไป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 
ข้าวมันไก่โดนยิงอีกแล้วอ่ะ
ไปไม่ถึงฝันสักทีนะฮะ
ขึ้นบันไดไปแล้วอ่ะยูไปยิง
โดนหยุดยิง เออ เฮ้ยมีพกบอมด้วยงดเล่นพกบอมเฮ้ย เฮ้ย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 
โอ้
แอะ บ้าเอ้ย
เออ เยอะจังอยู่หน้าบ้านเยอะจัง โอ้ยโนพกป้อมค่ะ
โอ้โหเอ้ยเดี๋ยวยิงเยอะเกินแอะบ้าเอ้ยเอาเป็นนี่ดีกว่านี่เลย เอ็ก เอ็ม สองพันสิบนะฮะ
เล่นไม่ได้ค่ะ
ดื้อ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 โอ้เงาะโอ้โหจีจีอยู่ไหนเนี่ยจีอยู่ไหนวะอ้าวจีหายอ้าวจีจีดันแล้วจีดันเกมแล้วโอ้เอาแล้วเอาแล้วจีดันแล้วโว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 ้ว
อ้าว อุ้ยก้าวเดียว
มิสเตอร์ช่วยดูหน่อยดิว่าคนไหนเล่นพกบอม
โอ้โหดื้อดื้อดื้อ
ช่วยดูให้หน่อยว่าคนไหนเล่นพกบอม
อืมขว้างหลบแล้วอ๋อโอ้โห
ก็เลิกเล่นดิคะ ไม่เข้าใจคำว่าไม่ให้เล่นพกบอมเหรอ
งดใช้พกบอมนะฮะโอ้ยหน้าฐานเพียบเลยเอาปืนอะไรไปยิงพวกเขาดีนานๆที่ได้เล่นปืนนี้โง่โอ้โหไหนจีอยู่ไหนวะจีจีจีดูเร็ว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 ดูยังอ้าวมันขึ้นไปเหลาผิดคน
โอ๊ย
มันขึ้นไปเหลาผิดคน
ฉันจะทำไม
อีบ้าอีบ้าเสียใจด้วยนะครับไปเลยแผนกเหลาวิ่งไปเลยครับเป็นแผนกเหลาวิ่งไปเลยอ่ะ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 โอ้ยจีดันว่ะจีดันว่ะโอ้
โอ้โอ้โอ้ นี่
เรียบร้อยไข่แตก
<laughs>
ไม่ธรรมดานะฮะโอ้โห
แถมมีมีกระดูกด้วยนะ
ฝีมือเรื่องการเหลาไม่ธรรมดานะฮะโดนไปแล้วนะฮะตอนนี้ยังไม่มีใครเหลาผมได้เลยนะนี่ผมก็เดินดันไปเรื่อย
จีแซดแกนะแก ยกมีดมั่วเลยนะเฮ้ย
อ้าวโดนแล้ว แม่เอาคิดมัดมาเสียบกลางลำตัวกูเลยโอ้โอ้บ้าเอ้ยคริสต์มาสเลมอนตัวไหนจีเลมอนจะเป็นตัวใส่หน้ากากครึ่งหน้าฮะสังเกตง่ายๆเหลาจีได้ได้อะไรเหลาจีได้รอบนี้ได้ Arabian Sword Midnight Blue ฮะ
โอ้โห มีอยู่คนเดียวหน้ากากครึ่งหน้า
โอ้ โอ้ my god
ใช่ใช่เขาบอกแล้วตำรวจจับ งั้นอย่าเล่น
อืม
โอ้โหดูทีดิ
จีดันไปข้างหน้าแล้วไม่มีใครไปเหลาหน่อยฮะอุ้ยฮาเดสเต็มเต็มสองเม็ดเท่านั้น จีดันไปข้างหน้าแล้วเอาหน่อยเอาจีหน่อยนั่นไง
จุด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 
เงาะโดนไปนัดหนึ่งเงาะไม่ตายเงาะให้ได้เงาะเงาะโธ่เอ้
โอ้ยหมวกรถโอ
ยโด้
ฟันตรงหัว
ตามจีเหลือตามติดชีวิตจี นะฮะตอนนี้จีก็ดันเกมอยู่เรื่อยๆนะฮะอยากได้จีก็เลี่ยมๆไปนั่นนั่นนั่นโอ้โหไอ้เอ้ยไอ้ทำความฝันคนอื่นพังทลาย เอาแล้วนะฮะตอนนี้ทางฝั่ง จี Lemon ยังคงดันเกมออกไปเรื่อยๆนะฮะ ผมโดนไปหนึ่งตัวในรอบนี้
โอ้โหเอ็มโฟ
อ้าว
โอ้ย
เซ็งเป็ดรอบนี้เหล่าจีไม่ได้นี่ ไหนเอ่ยไหนเอ่ยไหนเอ่ย
เป้าเดย์ไม่หวัดดี
ป้า
นี
เป้าหวัด่ดีปังหวัดดี
มาเดมาเด
เลิกเลิกเลิกหวัดดีจัดอยู่
ไปแล้ว
โอ้มุดมาแล้วมุดมาแล้วมุดมาแล้วเต็มลำตัว เต็มลำตัวโอ้ยไม่ตายไม่ตาย โอ้โหเต็มลำตัว
โอ้
เด้อเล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 อโอ้โอ้สุดหมด
อุ้ย
โอ้โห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  ว้ายระเบิดมาลาก่อน โอ้แมทคิว เอาจีจีโดนแล้วนั่นไงเรียบร้อยโอ้โ
เอาคืน
โอ้ย โอ้ย
ห
เงาะแม่งเหล่ามีกี้
ฝีมือใครนะเมื่อกี้ใครเหล่าจีนะ
เงาะ
เงาะ
โอ้งอตัวที่สองเหรอ โอ้ยสองตัวเกมจะจบแล้วนะฮะที่หนึ่งเป็นของใครเอ่ยสโมกหน่องปล้อนนะฮะหน่องปล้อนอ๋อเงาะนี่ว่าเงาะดำเดี่ยวมาเลย เอาจีโดนเหลาเอาไม่ใช่จีเหลาใคร
จีเหลาเขา
อ๋อจีเป็นไล่เหลาเขา
สละไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
จะเอาคิด
เนี่ยสละไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
เสียใจด้วยนะครับ
ไม่ได้
เงาะได้ไปในรอบนี้ เย้ จีนี่ใครใช่ จี เอ็ม กันซีหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะ จีเลมอนเทวิต คนยังไม่ค่อยรู้จักอ่ะอ่ะอ่ะจีไม่ดัง จีเลมอน
สามเซ็กซี่เขาทวงอ่ะ
น้องว่า สักครู่
ไม่ไม่ทำเซ็กซี่ให้เขาเลย
เปิดกล้องในโปรแกรมอัดอยู่แล้วนี่อัดอยู่ มันปิดไม่ได้ เสียใจด้วย ต้องรอ รอสักแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งนะ ตุ๊กตาหิมะที่ส่งมาก็เดี๋ยวรอช่วงจัดเสร็จก่อนนะฮะ ทำเหมียวให้ดูหน่อย มีเหมียวยัง ยังไม่มี เอาล่ะ สรุปว่าเงาะได้ที่หนึ่งไปรอบนี้ แล้วก็ผมโดนข้าวมันไก่ เสียบกลางลำตัวเลย
สร้างห้องละนา รีบสร้างห้องละนา
มา รอบหน้าจะเป็น เอ ยู จี เอ สาม ไอ สี่
โอ้ย น่าเอาอัดมา
รอบนี้เป็น อาร์ ไอ ซี นะฮะ โอเค รอก่อนที่ ยี่สิบเก้า ทศกัณฐ์ อย่างละสามวัน ที เอ็ม ที เอช Lemon Twist ไง กดดูข้อมูลเอาไว้นะฮะ จียังอยู่ปะวะ จีเงียบกิ๊บเลยเว้ย
แอดของเจ็ด
คาด คาดว่าหลับไปแล้ว อ่า จีมาแล้ว ซับร้อยยี่สิบเก้าห้องหกนะผม
ขี้เกียจพูด
ต้องทำอะไรอยู่แน่ๆเลย เซิร์ฟร้อยยี่สิบเก้าห้องหกนะ เซิร์ฟร้อยยี่สิบเก้าห้องหก password ในรอบนี้ X Y Z Q ติ๊กตอก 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 X Y Z Q เรียบร้อยนะ คนเข้าครบแล้ว เต็มอย่างไว มาพร้อมแล้วดูเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา กดโหลด กดโหลด balance เรียบร้อยนะ
จ้า
เอาเลย อืม
โอ้โห อยู่สีเขียว
ฮะ
เออ
ไหนกด tab กด tab ดูแล้วร้อง เย
โอ้โห
้
นี่อยู่ข้างเดียวกับจีมาตลอดเลยตั้งแต่โดนจีฟัน
เยี่ยม
เย้ โอ้ยข้าวมันไก่ก็อยู่
ไม่ได้คืนสักที
แอะตายแป๊บ
ตายไวจัง
หาจีกันเฮ้ยจีดันอยู่นี่มาจีดันเกมนี่มา เฮ้ยยืนทำอะไรนะพี่อ้อ
เอ้า <laughs>
<laughs> เดินไปเหยียบระเบิดแล้วเจอเลย เฮ้ยโอ้นึกว่าจีมเห็นชื่อยาวๆนี่ อ้าวจีอยู่นี่เองจีอยู่ข้างหน้านี่วะอุ้ยอร่อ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 ยอย่าเพิ่งไปไหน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 
โอ้
อย่าเพิ่งไปไหนไปไหนแล้ววะ
อ้าว ไปไหน
จีไปไหน
ไป
แล้ว
แล้ววะ
แล้วนู่นเกือบถึงบ้านแล้วน่ะ
โอ้
โอ้โห วิ่ง
โคตรไวอ่ะ
วิ่งไปนู่น
โอ้ โอ้ถ้าพี่จะถอยสักขนาดนี้นะ โอ้เห็นใจคนวิ่งตามบ้างสิ เฮ้ย อย่าหันปืนใส่หน้าพี่ พี่ตกใจง่ายลั่นบ่อยเอ้ยเจอแล้วเจอแล้วโถ่ ใครยิงกันเล่าเนี่ย รู้สึกเศร้ามากนะฮะที่เห็นจีตายโดยคนอื่น อืม
อ้าว แล้วจีก็ไปสู้กับเขาเนาะ
อ้อ จีโดนเหรอเมื่อกี้
โดนแล้ว
อ้าว
อยากไฟไงอยากไฟไปไฟกับเขาโดนเลย
อยากไฟ <laughs> อยากไฟห้าวห้าวห้าว อย่าห้าวอย่าห้าว เออรอบนี้จีไม่ได้บอกเลยว่าได้อะไรนั่นสิ
โอ๊ย
ล่วงไป เบาๆเงียบเงียบ ไอ้ยิงทำไมเนี่ยข้าวมันไก่กูเดินตามมาตั้งนานเจ้ ข้าวมันไก่ยิงทำไมวะโอ้เอามีดปากกลางลำตัวแล้วเนี่ยกะว่าฟันอีกทีจะได้อยู่แล้วอุตส่าห์นั่งย่องเบาไอ้ข้าวมันไก่
ที่หนึ่งได้ไปแล้วไงรอบแรกอ่ะพอเป็นที่หนึ่งก็ไม่ได้แล้วคนอื่นก็จะได้
ไอ้ ห
คนที่ได้ที่หนึ่งนี่จะได้แค่รอบเดียวค่ะ
ืม กูละอยากจะเทข้าวมันไก่ทิ้งพื้นเหลือเกินแม่งเอ้ยฝันสลาย
อ๋อ รอบนี้ได้เลยนะอาร์คใช่ไหม
รอบนี้อาร์ค แล้วมีดล่ะนั่นสิ โอ้โห ไก่เอ้ยไก่เอ้ย
โอ้ย ออกมาเจอระเบิดเฉยเลยอ่ะ
จีอยู่ไหนวะหาไม่เจอ
มีดไม่มีละกัน
มีดไม่มีแล้วกันโอเคไม่เป็นไร
ไม่ทันคิด <laughs>
<laughs>
อ้าว <laughs> บิน เฮ้ยเจอแล้ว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  เจอพิกัดแล้วนะฮะจียิงเมื่อไหร่ปุ๊บบอกพิกัดทันทีนะฮะ ทุกการเคลื่อนไหวเป็นข้อมูลหมด บึ้ม <laughs>
โอ้เยอะว่ะ
อีอีตัดเลิกเอ้ยบ้าจริงฉันยิงเยอะเกินไปแล้วน่ะ ฉันไม่อยากยิงเยอะน่ะ ฉันแค่ซอฟต์ๆน่ะ
อ๋ออีเยอะๆเอ้ยไม่ใช่เอ้ข้าวมันไก่ยิงเยอะ
อ่า ไก่ยิงนี่ไก่
ๆปิดไม่มีแล้วก็ยิงเยอะ
ฮ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยนั่นไงยืน
เจ็บโอ้
ก็ว่าเสียงคุบปึ๊บปึ๊บปึ๊บอยู่ข้างๆตัวแม่งเอ้ยรสชาติเหมือนเป็ดด้วยเต็มเต็มเลยทีเดียวนะฮะ โอ้โห นี่มันใครเนาะใคร จ๊ะเอ จ๊ะเอ ไอ้
โอ้หน้าเด้ง
<laughs> นี่ เราได้ได้อะไรไม่มีสิฮะรอบนี้จีบอกจีไม่ได้คิดรางวัลเอาไว้ อดไป โอ้ยเต็มลำตัว กายยิงหน่อยกาย เจอพิกัดจีแล้วแจ้งให้ทราบด้วย ไอ้ยังยิงตกใจแม่งเลย
ๆไบร์ทอยู่ตรงไหนวะ
โอ้โหน้องปอนไม่ตายเหลือเท่าไหร่วะน่ะ สองเม็ดกลางลำตัว รอดได้อย่างไร ผมเหลาจีได้เออเหลาจีได้ก็ไม่ได้อะไรนะรอบนี้ไม่มีอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว จีถอยสกายเชีย ใจเย็นเย็นเออ โอ้มีคนได้บาเลตสามสิบวันอีกแล้วนะฮะจีจะของหมดยังยังมีอยู่ฮะยังมีเหลืออยู่นะจ๊ะ ตื้อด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 ื้อแอะ
เราจี้ได้ก็ไม่ได้อะไรอ่ะ ใช
จ่ีไป
เพราะว่ารอบนี้จีไม่ได้คิดว่าจะให้อะไรก็เลยอด
อยู่ไหน
อยู่บ้าน
บ้าเอ้ย
จีกำลังออกมา
ไอ้เต็มเต็มตัวที่สอง ให้ตายสิ จีเขาไปแอบอยู่ขุมใด
ได้
เออ อัดคลิปไหมอัดอยู่ สะใจไหมสะใจมาก ถ้าเราได้จะสะใจสุดๆ เจอแล้วเจอตัวแล้วเจอตัวแล้วจะหนีไปไหนอย่ายิงโธ่น้องปอนแหมพอบอกเจอตัวปุ๊บจี หักเมาส์เข้าบ้าน หักเมาส์ก้าวจ้ำยาวเลยโอ้โห โอ้โหใจคอทำด้วยอะไรเนี่ย สู้ๆหน่อยโอ้ยิงทำไมเนี่ยไอ้ โอ้ กระโดดช็อต เต็มเต็มตัวที่สาม บ้าเอ้ย ตายไปบึ้ม จีเปลี่ยนทิศทางในการมาแล้วเว้ย โอ้จีตายอีกแล้ว เอ จีไปอยู่ไหน ลือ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 แอะ
มีคนโดนจี้แล้ว เอาน้องปอนได้ที่หนึ่ง
น้องปอนได้ที่หนึ่งนะฮะเยี่ยมเลย อ่า เอานะฮะของรางวัลรอบหน้าก็จะเป็น หน้ากาก ไอ ซี หน้ากาก ไอ ซี นะฮะของรางวัลรอบหน้า ผมโดนหนองปอนเหลาโอ้หนองปอนได้ที่หนึ่งได้เหลาเลยนี่ครบเลยนี่ว่ะ เออครบเลยนะฮะ
แต่รอบที่แล้วไม่มีของเหล่านี่
ใช่ ไม่มีของเหลา
เออนั่นน่ะสิลืมเออที่หนึ่งอย่างเดียว แจกง่ายดีรอบนี้
สร้างแล้ว
มา ตอนนี้เราเหลือหน้ากาก ไอ ซี กับรางวัลใหญ่ เซิร์ฟหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าห้องสิบสามเซิร์ฟหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าห้องสิบสาม มา รอบนี้ เอ้ย ผมส่งตุ๊กตาสองหิมะกับเซ็กซี่เออเห็นแล้วแต่มันจองห้องไม่ได้ไง รอบรอบแจกของเนี่ยงดจองห้องนะฮะ รอบแจกของงดจองห้องเดี๋ยวรอเล่นเสร็จแล้วเดี๋ยวผมเล่นต่อก็จองห้องปกตินะ ขอห้านาที จีบอกขอห้านาที
เอาไปเปลี่ยนพาร์ทป่ะ
อ่างั้นก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพักคลิปเอาไว้ก่อนแล้วกันนะฮะแล้วเจอกันในคลิปหน้านะฮะก็อย่าลืมติดตาม subscribe เอาไว้นะจ๊ะ แล้วก็มีแมตช์กระชับมิตรแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะมาเจอกันได้ใน TalkTalk นะฮะเดี๋ยวจะทิ้งเอาไว้ที่ description แล้วเจอกันฮะบ๊ายบายบาย